วีรพรรณคลินิกสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาขอนแก่นกับเคสแรกของวันนี้ค่ะ สวัสดีลูกค้าค่ะ วันนี้เดินทางมาจากจังหวัดไหนคะ
จังหวัดขอนแก่นค่ะ
อ๋ออยู่ในขอนแก่น เคยมีคนรู้จักหรือว่ามีเพื่อนมาทำที่นี่ไหมคะ
อ๋อดูที่เพจอะค่ะ
เราดูในเพจนะคะ วันนี้ทำซิลิโคนอะไรขนาดเท่าไหร่คะ
ที่เมดสามศูนย์ห้า
ทำ silimed สามศูนย์ห้านะคะ แอดมินเป็นยังไงบ้างคะ ดูแลลูกค้าดีไหม
ดูแลลูกค้าดีน่ารักค่ะ ถามก็ตอบเลย
คุณหมอเป็นยังไงคะ
คุณหมอก็ใจดีแนะนำดี
ก่อนทำและหลังทำเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นนะคะ
ก่อนทำเป็นยังไงตื่นเต้น
ค่ะตื่นเต้นกลัว
กลัว หลังทำเป็นยังไงบ้างคะ มันเจ็บอย่างที่คิดไหม
ทำก็ ก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ค่ะ
ก็ไหวนะคะ ตอนนี้มีอาการเวียนศีรษะไหมคะ
ไม่ค่ะปกติค่ะ
ปกตินะคะ ก็เดี๋ยวทางคลินิกขอฝากนิดนึงนะคะ การใส่ support bra และการนวดสำคัญมากๆนะคะ ซึ่งคุณหมอจะชี้แจงต่อเคสเลยกรณีนี้นะคะ แล้วก็การรับประทานอาหารตามที่คลินิกได้แจ้งไปนั้นนะคะ อยากให้ลูกค้าปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะ วันนี้ทางคลินิกก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ อย่าลืมส่งภาพสวยๆมาให้ชมกันนะคะ หลังการตัดไหมค่ะ ขอบคุณค่ะ